ก็วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้เราจะมาทำเมนู ไก่คั่วพริกเกลือนะ ก็ นี่เลยนะ วันนี้เราใช้เป็นปีกนะ ใช้ทั้งปีกเลยนะ ก็มาหั่นเป็นอันนี้ปีกกลางติดกับปลายปีกเนาะ อันนี้จะเป็นอ่านี่นะ ปีกปีกบนปีกล่างแล้วก็ปีกไก่นะ มีต้นหอมซอยแล้วนะ แล้วก็มีรากผักชีซอยแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็มีพริกไทยดำนะ ทุบนะ ใช้พริกจินดา วันนี้ใช้สองสีนะ ใช้สีเขียวกับสีแดงนะ แล้วก็กระเทียมนะ เดี๋ยวกระเทียมนี่เราจะเอาไปเจียวนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปหมักไก่ไว้ก่อนเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาหมักเครื่องเลยนะ เราจะใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะ ใส่ซอสปรุงรสนะ ขยำนะ ใครจะใส่น้ำปลาก็ใส่ได้ด้วยนะ แต่ว่าอย่าทำให้เค็มมาก เราแค่อยากให้เขามีรสชาตินิดหน่อย ตอนเราเอาไปคั่วนะ กับพริกกระเทียมนะ ก็ใส่พริกไทยนะ พริกไทยนี่แล้วแต่ชอบเลยนะใครชอบให้มีหวานนิดๆใส่น้ำตาลได้นะ แต่เราไม่ใส่นะ แล้วก็เราจะใส่แป้ง ใส่แป้งทอดกรอบเข้าไปนิดนึงนะก็เราจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะ เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้านาที แล้วเดี๋ยวเราเอามาทอดนะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อนะ เดี๋ยวเอานี้ไปหมักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเจียวหอม เจียวกระเทียมเลยนะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนมากนะ เอาลงไปเลย กระเทียมของเราได้แล้วนะ เดี๋ยวเราตักออกเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาทอดไก่ที่เราหมักไว้เลยนะ เนี่ยไก่แล้วนะ ไก่ของเราทอดแล้วนะ แล้วก็เราจะใส่ เนี่ยรากผักชีลงไปเลยนะ ใส่พริกลงไปเลยนะ พริกไทยดำลงไปเลยนะ ก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะ จะใส่น้ำตาลลงไปนิดเดียวนะ ก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะฮะ คลุกเลยนะ แล้วก็จะใส่ กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะใส่ลงไปเลย คลุกเลยนะ ก็สุดท้ายเลยนะใส่ต้นหอมลงไปเลยนะ ก็เสร็จแล้วนะกับเมนูวันนี้ ไก่คั่วพริกเกลือนะก็เอาไปลองทำทานกันดูนะ ก็คลิปนี้วันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย